สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชาวบ้านตากข้าวบนถนนวันที่ 17 พฤศจิกายนเพจคุยกับพลคนข่าวบุรีรัมย์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าข้าวหายชาวนาตากข้าวไว้บนถนนถูกโจรขโมยหายหลายเจ้า ระมัดระวังกันด้วยนะครับ บ้านหนองแห้วตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น ถ้าจะขโมยข้าวไปขโมยผักดีกว่าไหมข้าวโลแค่ 5-6 บาทผักโลตั้ง 300-400 ขโมยนี่ก็ช่างกระไรซ้ำเติมชาวนาอยู่นั่นแหละแค่ข้าวราคาตกก็ท้อกันอยู่แล้ว อีกท่านบอกว่าทำไมถึงไม่ไปรวมกลุ่มกันขอตากตามลานวัดหรือสนามกีฬาโรงเรียนคะแล้วจัดเวรยามกันเฝ้าเอาตากบนถนนแบบนี้มันอันตรายแถมข้าวก็ถูกขโมยอีก อีกท่านบอกว่าแค่ราคาข้าวก็ตกต่ำพอแรงแล้วทำไมมาซ้ำเติมด้วยการขโมยข้าวเนาะเป็นต้น อย่างไรก็ตามขอให้ตามตัวคนขโมยข้าวให้ได้นะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ